พอดีว่าเมื่อกี้นี้เห็นรถ เอฟ อาร์ ลูกค้าเขาเอามาเช็คระยะ ไม่รู้เขาไปแล้วหรือยัง ไหนๆถ้าเขาอยู่แล้วจะขอสัมภาษณ์พี่เขาสักหน่อยอะค่ะ ตามมาดูกันลูก เฮ้ย พี่เขาอยู่ในรถพอดีเลยอะ น่าจะกำลังจะเตรียมตัวไปแล้วว่าเดี๋ยวขอจะขอสัมภาษณ์พี่เขาสักนิดนึง พี่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอ ขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมคะ
ครับผม
<laughs> วันนี้มารับรถแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับ เรียบร้อยครับผม
แล้วก็รถที่เอามาเช็คเท่าไหร่คะเนี่ย
อ่าหนึ่งแสนสองหมื่นครับ
ประมาณแสนสองโอ้โหเดี๋ยวนะแสนสองรถออกจากปอไปกี่ปีแล้ว
แสนสอง สามปีสามปีใช่ครับ
สามปีสามปีอ๋อ สามปี สามปีกับแสนสอง เดือนหนึ่งเนี่ยค่ะ พี่ใช้ประมาณเท่าไหร่คะ
โอ้ไม่เคยคิดเลยครับ
ไม่เคยคิดเลย
ไม่ได้เคยดูไมล์เลย
ไม่เคยดูไมล์เลย อ๋อ แล้วระยะ
แต่ก็วิ่งวิ่งวิ่งทุกวัน
วิ่งทุกวันอ๋อรถวิ่งทุกวัน
ครับผม ใช้ทุกวันวิ่งทุกวัน
อืมค่ะรถ เอฟ อาร์ คันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคครับ
โอเค
ผ่านสะดวกสบายไม่มีปัญหาไม่จุกจิกใช้ได้สบายมาก
ไป อืม นอกจากรอบที่ต้องทำสองหมื่นกิโลแล้วเนี่ย มีปัญหาอย่างอื่นที่เราต้องซ่อมรถคันนี้ไหมคะ
ก็ไม่มีนะครับก็ไม่มีอาการตรงไหนที่จะต้องให้ซ่อมครับ
อ๋อ
ก็มามาเช็คตามตามรอบ
เช็คตามรอบ
ตามรอบปกติ
แล้วพี่ขับไวไหม
ไหวนิวนะ
ไวไวอยู่นะ
ร้อยยี่ร้อยสาม
โอ้ร้อยยี่ร้อยสามคือฉิวเลยใช่ไหม
ครับผม ชิวเลยครับ
แล้วอัตราการกินน้ำมันล่ะคะพี่ อยู่โดยเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่
มันอยู่ผมว่ามันเฉลี่ยแล้วผมว่าอยู่ที่คนขับด้วยนะ
ค่ะ อ่ะพี่ถ้าเป็นพี่ขับเนี่ย
ครับ ถ้าผมขับเนี่ยถือว่าเอากินครับ ถ้าไปปกติปกติก็ไม่กินนะประหยัดครับตัวนี้ถือว่าประหยัดอยู่
อ่ะฮะ อ่าค่ะค่ะ ค่ะ มีอะไรให้ทาง ทางบริษัทปอปรับปรุงเพิ่มเติมอะไรยังไงไหม เรื่องศูนย์บริการ เรื่องการบริการหลังการขาย หรือเรื่องเกี่ยวกับตัวรถ หรือเรื่องเกี่ยวกับอะไรพวกเนี้ย
อืมไม่มีนะครับก็ไม่ไม่มีที่ตรงไหนจะต้องปรับปรุงอะไร
ไม่มีนะ อ๋อค่ะ
ที่เข้ามาทุกเที่ยวทุกเที่ยวก็โอเคครับสะดวกสบาย
ค่ะ สะดวกสบายดีนะคะ
ครับ
แล้วก็รถซ่อมนานไหม ใช้เวลานานไหมคะ
ไม่นานครับไม่นานไม่นาน
ไม่นานเนาะก็คือนัดหมายมาก่อนใช่ไหมแล้วก็เอารถเข้ามาสู่บริการเลย
ใช่ครับ ใช่
ค่ะ อ่า อยากให้พี่บอกความประทับใจสำหรับรถคันนี้หนึ่งอย่างอะไรก็ได้
มันก็ประทับใจหลายอย่างนะการคล่องตัว
อ่ะ อ่ะ
น้ำมัน
น้ำมันค่ะ
ก็ระบบการใช้งานของเขาก็โอเคคล่องตัวดี
ค่ะ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วเนาะ
ไม่มีปัญหา ไฟฟ้าครับผม
แล้วก็แอร์ยังใช้งานได้ดีอยู่
ใช้งานได้ดี
เย็น
เย็นครับผม
ค่ะ วิทยุ ซี ดีเอ็ม พีสาม
วิทยุก็โอเคปกติเปิดฟังทุกวัน
ยังดังปกติเปิดมาทุกวัน โอเค วันนี้ก็รบกวนเวลาพี่แค่นี้เนาะเพราะว่าก็เห็นพอดีว่าเห็นพี่จะจะกลับแล้วก็เลยรีบรีบมาคุยกับพี่ก่อนนะคะจ้ะถ้ายังไงมีอะไรเพิ่มเติมก็โทรหาปอได้นะหรือว่าเข้าที่ศูนย์บริการได้เลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผม ครับครับ โอเคได้ อืม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะถ้ายังไงมีอะไรก็โทรมาหาปอได้นะคะ
ครับผมขอบคุณครับ ครับผม
ค่ะ โอเคค่ะ แล้วลูกค้าจะกลับแล้วค่ะนี่ก็รถตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นรถตัว เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ แรงม้าความยาว หกเมตรห้าสิบ ค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ที่พี่เขาพูดบอกว่าวิ่งไกลสุดก็จะอยู่ที่พิษณุโลกนะคะก็เดี๋ยวเราส่งพี่เขาก่อนนะคะ วันคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ